คนสำคัญอย่างเนี้ย
วันนี้มานวดข้าวเซียนแหนบนา20ไร่
ได้สัก400 กระสอบ
นา ติดถนนหลักถนนใหญ่ด้วย
นายล้นหมู่บ้านนะ
ราคาสูงเลย
เส้นทางหลัก
เป็นทางนะ
ประเมินค่าตารางวาไม่ได้ ไม่มีใครกล้า ที่มันสวยเกินนะ
<laughs> งี้มัวเงยจะได้
เดี๋ยวเลยนะ
พบชินุ่มได้จ้ะ
หมดกัน เราจำทางไง
นา20ไร่
นายไม่ครับ บัตรแมววางโอนเลยบัตร เลยบอกเข้าบัตร
ซักข้าว
หนักข้าว
วันนี้ซักข้าวครับ
เฮาเจียงเพลิงมาช่วยบอก
วันนี้มาซักข้าวเซียนแหนบ
นาย20ไร่ รู้ได้ครับ100กระสอบครับ
ต้องย้ำด้วยนา20ไร่
เกี่ยว5 วันเสร็จครับ
เกี่ยว2 เดือนแล้วเพิ่งเสร็จ ข้าวจนเป็น นี่ดูข้าว20ไร่ครับ ประมาณสัก
เต็มหน้าบ้านเต็มหน้าบ้าน
เต็มหน้าบ้านเลยได้สักประมาณ300ถุงนะครับ ถุงกับเก็บ <laughs> อ้าวลุย นี่จับทาง
เดี๋ยวก็ไม่ใช่คนนู้น
ฮะ
ไอ้ของเราคือปี
จับทางว่า
ฮะ
จับทาง
เอ๊ะ
จับทาง
เออ ขอบคุณจริงๆ
นี่ผลผลิตนา20ไร่ ได้ข้าวประมาณ300กว่าถุงครับ
300ไม่เอาเลยมัด
300กว่าถุง โอ้ยกินยังไงหมดครับเนี่ย
เก็บไว้กิน6 ถุงอะเหลือขายหมดแล้ว
<laughs> ที่เหลือขาย
เหลือขาย300 ถุง
เก็บเอาไว้กิน6ถุงครับที่เหลือขายเซียนแหนบบอก
300 ถุง
<laughs>
ก็
รถนวดข้าวบ้านโคกชุมสนใจติดต่อได้ครับ
ในนอกสถานที่24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
นายอยู่ได้ครับเสร็จแล้วครับผม ใช่300 ตอบขายเอาไว้6 กระสอบทำทันครับ
<laughs> ไม่เอาบางโอ้เนอะมือเด้อกิโยตรูมหนักนะ นี่มือกิโยกิลีตรูมหนักนะในมือนี่
เนี่ยเนาะในอ่ะนั่นเนี่ยว่า
<laughs> สโล
มือ
ในกิโยตรูดักนะเตอ
มือเนี่ยว่า ความจริงไอ้นี่เยอะนั่นมึง
<laughs> ដាក់ត្រេង
ฮะ
ដាក់ត្រេង
เอาน้อยโอ้ย
អូឡើយជឿជើងទៀត
nó làm nuôi mà hôm như là
ចាស់ហើយចេះ
อ่ะเนี่ยเจาะกูลำนู
กี่บ้านเสาเจริญกี่อ่อกี่เดินละเละพลือ
เฮ้ยนึงอ่ะไม่งานนี้เนี่ย
โยตรูมาดักกระแลมือแน่บางปูน ไม่เอาบางปูนเอ้ยมือเด้อ
ไม่มือเลยไม่ยางไม่ยากนะ ไม่ยางเงินมาหน่อย
บอกสะเดารุยน้ำเนมดักกระ กันตรูมดักกระแน่
มือ
มันไม่มีใครเขาทำหรอกแบบนี้นะ มีแต่เซียนแหนบเละ เอาตรูมาดักกันนะ
อัน นี้มันลง มันลงเลย
ด่านตรงหรือเดิม <laughs> สโลนี้รู้สีเปล่ๆเนาะ ใส่ปลาไหลบนต้นไม้ก็ทำแล้วนี่เซียนแหนบ เอารอบมาใส่หนูเขาก็ทำนั่นนี่ <laughs> บัดเราอ้อยเตือดเลยนี่ <laughs> นี่ตรงนี้ ออกมาเป็นโดน เราละปั้นลาดย่างเราเอง <laughs>
ว่าไอ้จำนวนเนี่ยว่า
เมื่อกี้ยตรูมดักนะ หน้าเวทีดักตรู ฮะ โอ้นี่ดักแต่มวยเทศนี่
มันไปไหน
ชึบ นายโยมามุ้ย
เออเนี่ยนี่ว่ามันไฟมันมุ้ยมันนะ
เตะเตะ เตะยืดนะ
อ่ะ อ่ะเนี่ยนะ
มือนี่ไม่เอาบางปูนมือนี่ เราไปเปล่นเลยเนี่ย นี่ด่านเตียดเลย เจ๋งมุก คือ ปัดเตียปลอเขต สันราโจ นี่โอ้ยตาวิเจ๋ง ฮีสิพย โอ้ยแต่เจ๋งมากสันราช เชื่อหมอดิหมอเรียนมา อาตรูมุยนิ่มเจ๊ได้ดำนางเนาะ ไม่เอาบางปูนกี่จำมือกี่วิธี ด่าตรู ด่าโยกนร กี่ด่าแบบนา มันเป็นวิถีชาวบ้านนะครับ วิถีอีสานเอาตรูมาใส่กันนร
มันโอ้นะฮะ มันเขา
อ๋อดักเราตัวเอง
เอา นม
นี่คือการวางแผนนะครับ เดี๋ยวหนูมันจะมากินปลาอยู่ตรงนี้นะ พอมันเห็นปลาในตรูเราอยู่ข้างในมันก็เข้าไป กินปลาในตรูของเรานะ เนี่ย นี่คือเซียนแหนบเขาวางแผนไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตรูตรงนี้ เดี๋ยวหนูมันจะวิ่งมานะครับ มันวิ่งมามันก็จะหยุดอยู่ข้างหน้าตรูเรา พอมันได้ยินเสียงปลาทรทรทรอยู่ในตรูมันก็เข้าไป
เข้าไปลูกปลา
มันก็เข้าไปกินปลาในตรู โอ้ แผนนี้ได้มายังไงครับ
แผนสูงครับแผน จบนึกภาพอี
เป็นการวางแผนแบบ
การวางแผนนึกหาเอ็นอ้อมค้อม บวกลบคูณหาร
<laughs> มันเป็นวิธี
ใต้คิด
ของอาร์ติช็อคของขั้วบวกขั้วลบมารวมกันครับ นี่
จับมับ
สมองอัจฉริยะ ไม่มีใครฉลาดเกินแล้วครับคนนี้ มันสุดยอดแล้ว
มันเนี่ย
อันนี้คือร่องหนูที่มันวิ่งมานะครับนี่
ลองหนูครับ ลองหนูน้ำครับหนูน้ำ
เดี๋ยวหนูนี่ทางหนูมันจะวิ่งมาทางนี้เลย เอาดาโม
น้ำท่วมเรือพนะ ตักไปแล้ว
นี่ เดี๋ยวพอปลามันเข้ามาเดี๋ยวหนูมันได้ยินเสียงเดี๋ยวหนูมันก็เข้ามาในนี้เลย
เอา จะเอาอะไรครับผม ไม่อยากจะเล่า
ไม่อยากจะเหลาเลย นี่คือแผนการที่วางเอาไว้มาเป็นปีๆครับ เขาคิดแผนการนี้มาเป็นเวลาระยะเวลา10 ปี
ไว้ไอ้หนูแอตัว
นี่แล้วเขาก็ปกวันไว้อย่างนี้ครับ ไม่ให้หนูมันเห็นกับดักของเรา นี่คือทางที่ปลามันจะเข้าไปนะครับ
หนู
พอปลามันเข้าไปข้างในเสร็จปุ๊บ
จับไอ้หนูเลย
เดี๋ยวหนูมันก็จะวิ่งมาตรงนี้ แล้วมันก็มาหยุดฟังเสียง
ฟังเสียงปลา
เฮ้ยปลามันอยู่ในนั้นนี่วะแล้วมันก็เข้าไปข้างในเอ้ยเสร็จเรา
เข้าตา เข้า ไปตามเลยเหรอ
นี่แผนการนี้สุดยอด มาเดี๋ยวมารอลุ้นตอนเช้ากันนะครับ ว่าแผนนี้จะสำเร็จหรือเปล่า
ไม่ใช่น้าผมไหม
<laughs> ว่าจะได้กินปลากระป๋องหรือมาม่านะครับ <laughs> งานนี้
ไอ้ที่แล้วครับ
ผมดูแนวแล้วสงสัยจะได้จรวนะ <laughs> เซียนแนววางแผนทีไรได้จรวทุกรอบ
เช้า
เดี๋ยวรอรุ่นตอนเช้าครับผม
เช้า เช้าครับผมครับนี่ครับน้อง นี่ครับ ตอนเช้าเจอกันครับ โอ้ครับสวัสดีครับเราวันนี้จะมาดูเป็ดวงหนูครับแต่ดูอะไรต่อครับ
สวัสดีตอนปรึกไม่เอาบางปูน มาลุ้
วง
นเตี้ยกันนะครับ
จากหนู
ว่าจะโดนหรือเปล่า แสนเตี้ยไว้ประมาณ5หลังครับ
แล้วก็จากหนู ไอ้หนู
โอ้อากาศหนาวว่ะ โดนไหมโดนไหม มองไปเห็นแล้วไม่โดนหรอก
แล้วหนึ่ง
มอม
อ๋อยังไม่
น้าของแนวดัดตราเด้อตุ้ง ที่ไม่เพลงพองนู้ เมื่อคืนสงสัยฝนตกครับมันไม่ออก
โน
นะ
ไอ้โนเอิญเองอันนี้ไอ้น้ำนอนวันเฮ้ย เฮ้ยโนเนี่ย
ก็ใกล้ทำไมเตอ
<laughs> ว้าว
ฮะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่โดนด้วย
<laughs>
ไม่ถูกเลยชาวบ้าน ไม่ไหนเห็นร้อย ก็ลำเยอะมันเยอะ
ไอ้นี่ก็ไม่โดนเลย สงสัยได้จิโร่แล้วท่านผู้ชม
เราที่ไหน ถ้าอันเธอเราอำลอยไว้
<laughs> สงสัยได้จิโร่แล้วครับท่านผู้ชม
เนาะ
กับดักไม่โดน
น้องดูหนูแล้วเข้ามาแล้ว5 ตัว
โอ้โห
นั่นเห็นไหมน้องดูหนูเรา
เฮ้ยมี หนูมีหนู
ดูหนูเข้าแล้วน้อง
หนูเข้าแล้วหนูเข้าแล้ว
โอ้โห
ดูเสียงฟังเสียงให้ฟังเสียงก่อน
ยังดูหนูก่อนฮะ
นี่
นี่ว่าดู
ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมแมวบางปูน
ไอ้ดูหนูเราเข้าแล้ว3 กิโล
ได้ยินเสียงไหมแมวบางปูนเลย
โอ้ย ดูหนูไม่ได้ครับตัวเลยน้องเอ้ยอัดชั่วเลย ไอ้เอฟโอม ไอ้เอฟโอม
ว้าวนี
น้องดูหนูเราไอ้เอฟโอม
่ นี่
นี่ครับน้อง ดูหนูเราครับ
อู้อันเนี้ยเลยแมวบางปูนเลย นี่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 
ดูหนูเอฟโอมครับ
เฮ้ยเจ๊งเลย ครับได้จื้อ
จับเลย จับยังไงจับอังอังนะ ดูหนูเราไอ้เอฟโอมครับน้อง่
นี มีเก็บกบด้วยหนึ่งตัว
เอาไว้นี่นะ อันนั้นอันนี้
นี่ โอ้นึกว่าจะได้จรวดแล้ว ผลประกอบการดีครับ นี่
ดูหนูเราเข้าท่า
มีเก็บกบด้วย น้ำเตอ เอาถือ
เดิน3 กิโลครับน้องดูหนูเราครับ
ตรูหนู
ดูหนูเดิน3 กิโลภูมิใจไอ้เก็บ
ได้เก็บด้วยเฮ้ยเจ๊งเจ๊งเจ๊ง ได้จรวด
ไปแล้วครับน้องกับข้าวเช้าวันนี้
ไปได้กับข้าวแล้วพี่น้องไม่เอาวางปูนเลย นึกว่าจะได้จรวดซะแล้ว
หนูไม่ธรรมดา
ตรูหนู
เดิน3 กิโล
หนูไม่เข้านะครับเข้าแต่เก็บกบ
ไปแล้วน้อง ดูหนูเป็นอย่างนี้ครับ น้องไม่ได้เลยครับ
<laughs>
นี่คือหนู ไอ้หนูเยอะแยะเลย ไอ้หนู
ក្នុងស្រះរងរីអញដើរទៅពីសិលមិញឃើញ3 4តួលូត
ไอ้อะเงียบอย่าง ไอ้เงียบนะ โอเคครับ ไม่ให้เจ้าชายครับ
ជួប៉ាក់នេះណា
นะ
នោះស្លៀកទៅមកចាក់ដាក់ក្តាមអញណា
นี่ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้โย ไอ้ไอ้
เออแล้วแต่
ไอ้ผมเยอะเลย อ่ะเนี่ยหวาน เออนะไอ้เนี่ย อันนั้นอันนี้ ไอ้ทางนะไอ้ทางลูกไอ้
โอ้ เดี๋ยว
นี่ครับ
ញ៉ាំ
เนี่ย มานครับ
กินแต่ห้อย
มานครับ มานวันนี้
អញមើលខ្លួនត្រាវ។